แล้วก็ขอเรียนเชิญน้องค่ะน้องนางสาวทิพวรรณ ระพือพลนะคะ พลังคนรุ่นใหม่จากจังหวัดภูเก็ตค่ะ
ขอบขอบคุณค่ะกองเชียร์น่ารักมากเลยค่ะ จริงๆเอ่ออ้อยอาจจะพูดไม่เก่งเท่าพี่ๆนะคะ เดี๋ยวขอแนะนำตัวเองก่อนก็คืออ้อยชื่อนางสาวทิพวรรณ ระพือพลนะคะ จริงๆประกอบอาชีพก็คือจะเป็นธุรกิจส่วนตัวที่จังหวัดภูเก็ตก็จะมีท่าเรือเรือทัวร์แล้วก็ช่วงโควิด ทุกคนจะเห็นว่า ภูเก็ตค่อนข้างที่จะหนักหนามากเลยก็คือทุกอย่างปิดหมด ทีเนี้ยเราก็เลยมองหาโอกาส เราก็เลยมองว่าโอ้โหขนาดเราเนี่ยยังหนักขนาดนี้เลย แล้วชุมชนชาวบ้านหรือว่าคนที่ เขาเคยมีงานทำแล้วเขาไม่มีงานทำเนี่ยเขาจะหนักขนาดไหน หนูก็เลยเข้าได้มีโอกาสค่ะ เข้าไปช่วย ในโรงพยาบาลช่วยดูแลผู้ป่วยโควิด ประมาณ หนึ่งหมื่น ราย ก็เลยมองเห็นว่าจริงๆแล้วในชุมชนหรือว่าใน ในจังหวัดเองที่ถึงแม้ว่าทุกคนจะมองว่ามีรายได้สูงเนี่ยความเหลื่อมล้ำที่เกิดขึ้นหรือว่าความ ไม่เท่าเทียมกันที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ยังมีอยู่มาก แต่ว่าถามว่าพลังคนรุ่นใหม่ที่เกิดขึ้น ที่หนูอยากจะแชร์ในวันนี้ก็คือหนูรู้สึกดีใจแล้วก็ รู้สึกภาคภูมิใจที่ พลังคนรุ่นใหม่จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยค่ะถ้าผู้ใหญ่ไม่ให้โอกาส หนูเป็นหนึ่งคนที่ผู้ใหญ่ให้โอกาสมากๆในการเข้าไป ทำโปรเจกต์ต่างๆให้กับจังหวัดแล้วก็ได้มีโอกาสเข้าไป เขียนแผนร่วมเขียนแผนยุทธศาสตร์จังหวัดภูเก็ตในปีหกแปดร่วมกัน แล้วอ้อยก็โชคดีอีกอย่างหนึ่งก็คือได้เจอน้าเจี๊ยบขออนุญาตเอ่ยนาม ทางอช ก็คือมีโครงการหนึ่งค่ะที่พูดถึงนักบริบาลซึ่งส่วนตัวอ้อยเนี่ยอ้อยทำโครงการ Health Track เกี่ยวกับแอปพลิเคชันที่ติดตามผู้สูงอายุ ในสำหรับผู้สูงอายุที่มีความเหลื่อมล้ำแล้วก็ผู้สูงอายุที่เป็นโรคติดต่อไม่เรื้อรังก็คือ เอ็น ซี ดี กับทางสสสอยู่แล้ว แล้วก็เมื่อเมื่อน้าเจี๊ยบอะค่ะ เสนอโครงการเกี่ยวกับนักบริบาลเราก็เลยมีแนวคิดว่าคือจริงๆไม่รู้จักกันมาก่อนเลยนะคะเป็นหน้าใหม่มากๆแล้วอ้อยก็เลยมีแนวคิดว่าในเมื่อเรามีเทคโนโลยีของเราอยู่แล้วแล้วเรารู้จักเราเข้าถึงผู้สูงอายุที่เราทำกับสสสอยู่แล้วเนี่ยทำยังไงถึงจะช่วยพัฒนาชุมชนในจังหวัดภูเก็ตเอาเทคโนโลยีที่เราทำในจังหวัดในในในส่วนตัวที่เราทำกับทางสสสเนี่ยไปช่วยชุมชนไปช่วยจังหวัด เราก็เลยมองว่า หนึ่งการสร้างนักบริบาลขึ้นมา เราจะสามารถสร้างงานให้กับชุมชนไม่ว่าจะเป็นเด็กที่มี คือมีเคสหนึ่งอาจจะขอแชร์ก็คือมีเคสหนึ่งอ้อยลงพื้นที่กับพี่ๆกลุ่มเส้นได้ค่ะ ปกติเนี่ยน้องเขาก็จะเป็นนักเรียนทั่วไป พ่อแม่เกิดอุบัติเหตุค่ะ แล้วก็พ่อแม่ติดเตียงทั้งคู่ กลายเป็นว่าจากที่น้องเขาได้เรียนหนังสือ เขาต้องออกมาเป็นหัวหน้าครอบครัว ทีเนี้ยกลายเป็นว่าบางคนเนี่ยต้องการแค่เลี้ยงครอบครัวได้ ดูแลพ่อแม่ได้ อาชีพหนึ่งอาชีพที่ทางอชเสนอ ทางน้าเจี๊ยบเสนอคือนักบริบาลชุมชน หมายความว่านั่นคือจะเป็นโอกาสหนึ่งที่ทำให้น้องคนนั้นมีโอกาสที่จะดูแลพ่อแม่ตัวเอง และยังสามารถหารายได้เพื่อไปดูแลคนอื่นได้อีกด้วย อันนี้หนูก็เลยมองว่าโอเค ในเมื่อเรามีนักบริบาลชุมชนแล้ว เทคโนโลยีที่เรามีที่เราเป็นเอกชนเนี่ยจะส่งเสริมแล้วก็ช่วยสนับสนุนชุมชนได้ยังไง เราก็เลยเสนอในการที่เป็นตัวกลางระหว่างนักบริบาลแล้วก็ชุมชนในการเข้าเอาเทคโนโลยีของเราเนี่ยเข้าไปผสมผสาน ใช่ค่ะ แล้วไอ้ก็รู้สึกดีใจมากๆที่ อีกเคสหนึ่งก็จะเป็นเคสลุงสวัย เคสลุงสวัยคือ พี่ๆกลุ่มเส้นได้เนี่ยลุงสวัยเป็นเบาหวานค่ะ แล้วก็ลุงสวัยเนี่ยมีลูกนะคะ แต่ว่าทางครอบครัวเนี่ยไม่ได้กลับมาดูแลแกเลย แล้วแกก็เป็นผู้ป่วยติดเตียง ได้มีโอกาสลงพื้นที่แถวแถวรางรถไฟ แล้วก็พบว่าพี่ๆกลุ่มเส้นได้รวมถึงเราที่ลงไปดูแลเนี่ย คนที่ดูแลแกเนี่ยก็จะเป็น คุณป้าบ้านตรงข้าม ซึ่งไม่ได้เป็นอะไรกับแกเลย แล้วเราก็กลับรู้สึกว่าแบบโห รอยยิ้มที่ลุงให้มาหลังจากที่พี่เขาทำแผลเสร็จ หรือว่าสิ่งที่เราได้รับจากลุงกลับมาเนี่ย เราอิ่มเอมใจมากเลย ก็เลยรู้สึกว่าการเข้ามาช่วยชุมชน หรือว่าการแบ่งปันชุมชน หรือการที่ชุมชนช่วยกันดูแลชุมชนด้วยกันเองอะค่ะ เป็นเป็นอะไรที่รู้สึกว่าประทับใจ แล้วแล้วทางอ้อยเองเนี่ยก็ ก็ชอบที่จะช่วยชุมชนอยู่แล้ว เพราะว่าเรามองว่าผู้ใหญ่หลาย ๆ ท่านที่ให้โอกาสเรา ในการเข้ามาอยู่ตรงนี้ ในการที่เราอาจจะได้รับโอกาสมากกว่าคนอื่น แล้วทำยังไงเราถึงจะแชร์โอกาสของเราเนี่ยให้กลับไปสู่คนอื่น ให้กลับไปสู่ชุมชนได้มากที่สุด ใช่ค่ะ สุดท้ายนี้จริงๆ จริงๆอ้อยอยากจะฝากไว้ก็คือ บางคนนะคะ ขวนขวายหาโอกาส แต่ไม่เคยได้รับโอกาสเลย แต่บางคนเนี่ยสำลักโอกาสจนตาย หมายความว่ายังไง หมายความว่าเขาได้รับโอกาส แต่เขาไม่รู้จะเอาโอกาสไปที่ไหน อ้อยก็เลยอยากจะแชร์ว่า ถ้าเราได้รับโอกาสอาจจะเป็นโอกาสเล็กๆน้อยๆแต่มันอาจจะเปลี่ยนชีวิตเราได้เลย การที่มีต้นทุนชีวิตไม่เหมือนกัน ไม่ได้หมายความว่าเราจะ สร้างโอกาสให้ตัวเองไม่ได้นะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่อ้อยติดในใจมาตลอดว่า เมื่อเราได้รับโอกาสแล้ว เมื่อผู้ใหญ่ให้โอกาส หรือเมื่อเราเห็นโอกาสที่จะมอบให้คนอื่นได้อะค่ะ เราก็จะทำมันขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ พลังคนรุ่น เปลี่ยนเติมพลังชุมชนเข้มแข็งนะครับ จากมุมมองของคนรุ่นใหม่นะครับ จะเป็นข้อที่สำคัญในการขับเคลื่อนขบวนองค์กรชุมชน ในการยกระดับการสร้างนวัตกรรมการพัฒนาเชิงพื้นที่ให้เกิดความยั่งยืน และการพัฒนาคุณภาพทางสังคมให้เกิดความมั่นคง ได้เห็นแล้วว่านี่คือพลังของคนรุ่นใหม่นะครับ
ค่ะ
ลำดับต่อไปนะครับ ขออนุญาตเรียนเชิญผู้อาวุโสนะครับ ได้มอบต้นไม้ซึ่งเป็นต้นกล้าแห่งเมล็ดพันธุ์ความดีงามให้กับน้องๆทั้งสามท่านนะครับ
ค่ะขอเรียนเชิญคุณลุงสุรินทร์ค่ะกิจนิชชีนะคะโดยช่วยมอบต้นกล้าพลังของชุมชนค่ะ
นะครับ เชิญด้านบนเลยครับ
ค่ะและลำดับต่อไปนะคะขอเชิญดรจันยากลัดล้อมค่ะช่วยมอบต้นกล้าพลังของชุมชนค่ะ และท่านที่สามนะคะขอเรียนเชิญคุณแม่ที่คำพรนะคะกองสอนนะคะขอมอบต้นกล้าพลังของชุมชนให้น้องเยาวชนของเรานะคะ
วันนี้ได้เห็นมุมมองแล้วว่ามีความสำคัญในการที่จะยกระดับในเชิงนวัตกรรมในการขับเคลื่อนองค์กรในอนาคตนะครับ
ซึ่ง เยาวชนที่มาจากพลังของความเป็นแม่นะคะพลังของคนชุมชนที่สร้างต้นกล้าต้นนี้น้องเติ้ลบางบอนนะคะ
แม่สอนมาไหมครับแม่สอนมามาให้กำลังใจน้องเติ้ลเต็มที่นะครับ
และรวมถึงนะคะพลังต้นกล้าจากภูเก็ตของเรานะคะพลังคนรุ่นใหม่จากนักธุรกิจสู่การดูแลชุมชนค่ะ
นี่แหละครับที่จะทำให้การขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากได้ขับเคลื่อนไปได้อย่างดีนะครับ
พลังนี้นะคะเป็นพลังสำคัญที่จะช่วย